They're at the post. They're off.
เรียน ท่านผู้บริหาร นับตั้งแต่ท่านอดีตท่านผอ.จรัสศรี รองสุวิทย์ และรอง สมทวินนะคะ และตลอดจนน้องๆ เพื่อนร่วมงานทุกท่าน ก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตลอดชีวิตการรับราชการ 35 ปีที่ผ่านสถาบัน 2 แห่งก็คือวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ และ ที่นี่นะคะ ทุกอย่างที่สำเร็จเรียบร้อยทุกประการก็ล้วนแล้วแต่มาจาก ความเมตตากรุณาและการให้ความร่วมมือ เต็มใจ จาก ทุกท่านที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้น ก็สนุกสนานกับงานเรื่อยมา จนลืมว่าเอ๊ะนี่มัน60 ปีซะแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยแบบ ทำไมมันเร็วจังเลย <laughs> ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ และก็จะจดจำตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ